หายใจเข้าค่ะ เปิดแขนไปทางด้านข้างนะ หายใจออกค่ะ วาดแขนมาด้านหน้า แขนขวาอยู่ด้านบน แขนซ้ายอยู่ด้านล่างนะคะ แล้วเอามือนะมาจับสะบักฝั่งตรงข้ามไว้ค่ะ หายใจเข้า หายใจออกเอียงศีรษะมาทางขวา หายใจเข้ากลับมาตรงกลางค่ะ หายใจออกเอียงศีรษะไปทางซ้าย ยกศีรษะกลับมาตรงกลางค่ะ เปิดแขนออกไป หายใจเข้า เปิดอกเปิดไหล่ หายใจออกค่ะ วาดแขนมาด้านหน้าไขว้กันไว้ คราวนี้สลับแขนซ้ายอยู่บน แขนขวาอยู่ล่างนะคะ แล้วเอามือมาจับสะบักฝั่งตรงข้ามไว้ จับให้ลึกๆเลยนะคะ รู้สึกยืดที่ตรงกลางระหว่างสะบักเลยเนาะ หายใจเข้าค่ะ หายใจออกเอียงศีรษะมาทางซ้าย หายใจเข้ากลับมาตรงกลาง หายใจออกค่ะ เอียงศีรษะมาทางขวา เอาหูมาหาไหล่เลยนะคะ กลับมาตรงกลางค่ะ หายใจเข้า